ดูอาการลุงหลังถูกม็อบเด็กบุกประชิดทำเนียบเมื่อคืนยื่นหนังสือให้เซ็นลาออกภายในสามวันแม้พยายามแสดงความจริงใจก่อนหน้าไม่กี่ชั่วโมงแถลงการชูแนวทางถอยคนละก้าวเข้าสภาใช้สติและปัญญาแก้ปัญหาร่วมกันในช่วงเย็น สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีที่วันนี้ลุงก็ทำตามคำที่พูดไว้คือให้มีการยกเลิกพรกฉุกเฉินร้ายแรงมีผลเที่ยงที่ผ่านมาแล้วแถมที่สภาก็มีประชุมสี่ฝ่ายทั้งฝ่ายรัฐบาลสสรัฐบาลฝ่ายค้านและสวในการกำหนดกรอบการประชุมตามการอภิปรายทั่วไปไม่ลงมติมาตราหนึ่งร้อยหกสิบห้าในวันที่ยี่สิบหกและยี่สิบเจ็ดตุลาคมนี้ เรียกว่าดูทรงแล้วลุงเหมือนจะบอกว่าลุงถอยให้เด็กแล้วแม้จะมีภาพติดปลายนวมเมื่อกลางดึกหลังม็อบยื่นหนังสือและสลายจากหน้าทำเนียบจะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจนอกเครื่องแบบนำหมายเข้าจับกลุ่มนางสาวภัสราวลีธนกิจวิบูลย์ผลหรือน้องมายสมาชิกคณะประชาชนปลดแอกไม่นับรวมก่อนหน้าที่เกิดเหตุปะทะระหว่างกลุ่มมวลชนเสื้อเหลืองกับม็อบเด็กในมหาวิทยาลัยรามคำแหงที่ภาพที่ออกมาส่งผลเอฟเฟกต์ไม่น้อยในหลายมิติน้องๆเหตุการณ์สลายการชุมนุมแยกปทุมวัน โดยเฉพาะเมื่อปรากฏถูกจับโป๊ะว่าตัวละครในท้องเรื่องที่เปิดฉากไล่คุกคามวิ่งไล่ด่าทอทำร้ายเด็กนักเรียนและนักศึกษาโดยมีอย่างน้อยสองคนถูกเปิดหน้าว่ามีความใกล้ชิดแถมทำงานกับรัฐมนตรีสองคนในรัฐบาลแถมยังถูกระบุว่าสังกัดและเคยเป็นผู้สมัครเลือกตั้งท้องถิ่นในพรรคใหญ่ในรัฐบาลยิ่งทำให้ไปลดน้ำหนักการแสดงความจริงใจด้วยการทอดไมตรีของลุงที่ทำมาและกำลังทำในวันที่ ยี่สิบหก และ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้กับการใช้เวทีสภาในการแก้ปัญหา ที่ไม่แปลกว่าเอฟเฟกต์ดังว่าจะได้ไปขยายภาพเชิงซ้อนในความระแวงของเด็กก่อนหน้านี้ว่ามวลชนเสื้อเหลืองที่ปรากฏทั้งก่อนหน้าและเมื่อวานรวมถึงกำลังมีการจัดตั้งตามจังหวัดต่างๆจากสสในพรรคใหญ่หลังจากวันนี้มีทิศทางไปสู่การสร้างเงื่อนไขใดทางการเมืองกับม็อบเด็กหรือไม่แถมคำตอบจากลุงทำเนียบกับข้อเรียกร้องที่เด็กไปยื่นให้ลาออกในสามวันมีการแสดงผ่านภาพการเตรียมการเสริมกำลังความพร้อมการป้องกันม็อบของทำเนียบในวันนี้ก็ส่งสัญญาณชัดทำให้วันนี้ม็อบเด็กยังคงขยับต่อทั้งในมิติขยายประเด็นการชี้ไปถึงความพยายามสร้างเงื่อนไขของศูนย์อำนาจที่มีแนวโน้มว่าอาจเกิดสภาพการขาดเอกภาพภายในเหมือนที่เคยเกิดขึ้นครั้งโควิดและการเปลี่ยนสมคิดและปรีดีอยู่ไม่ได้กลางศึกเศรษฐกิจที่ลุงเคยยอมรับว่าการเมืองมีส่วนสำคัญ โดยหนนี้จากตัวละครที่มีบทบาทในเหตุการณ์ทั้งปรากฏการณ์แยกปทุมวันถึงหน้าทำเนียบทำให้เห็นถึงโอกาสที่จะเกิดสภาพเหนือการควบคุมในจังหวะได้เสียหากเกิดเหตุการณ์ซึ่งภาพของการจัดตั้งมวลชนเสื้อเหลืองที่กำลังกระจายออกไปตามจังหวัดของบรรดาสสหลังจากนี้เป็นอีกส่วนหนึ่งที่หลายฝ่ายกังวลว่าจะมีภาพไม่ต่างจากเหตุการณ์ในมหาวิทยาลัยรามคำแหงเมื่อวานที่หากเป็นดังว่าก็เป็นไปได้เช่นกันว่าพรกฉุกเฉินร้ายแรงที่ถูกยกเลิกไปในวันนี้โดยยังคงมีพรกฉุกเฉินตัวแม่ดูโควิดยังอยู่อาจถูกนำกลับมาใช้และหากเลยเถิดบานปลายไปมากกว่านั้นก็มีโอกาสเช่นกันที่จะย้อนกลับไปดูคำพูดของผบ.เหล่าทัพชุดใหม่ที่พูดไว้วันแรกทำนองว่าคงไม่ทำอะไรถ้าไม่มีเงื่อนไข